สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend สองร้อย ซีซี นะครับผมจัดทรง tracker นะครับสวยๆเลยนะครับ ทรงดีเลยนะครับคันนี้ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ มีเบาะตัดท้ายยูนะครับสวยๆเลย ยางกึ่งวิบากนะครับ ดอกหนาๆเลยนะครับ ยังมีขนอยู่เลยนะครับ พร้อมกันดีดหลังนะครับ มาพร้อมท่อแต่งนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมผ้าพันท่อนะครับ มีไฟหน้าแต่งด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับ จัดลวดลายนะครับ ถังน้ำมันนะครับ เป็นลายสติกเกอร์สวยๆนะครับ ฝาข้างแต่งนะครับ ตัวรถมีรอยขนแมวบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ใส่แฮนด์บาร์มาพร้อมกระจกแต่งนะครับ สายจอดนะครับคันนี้ ไมล์อยู่ หกพันเก้าร้อย โลนะครับผมเครื่องดีเครื่องเงียบมากนะครับ พร้อมขี่ใช้งานเลย คันนี้ท่อไม่ดังมากนะครับ จะนุ่มๆทุ้มๆนะครับ ขี่ดีมากๆนะครับคันนี้โดยรวมทรงสวยนะครับ วัยรุ่นชอบเลยนะครับทรงนี้คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ